เป็นภาพโรงเรียนแห่งหนึ่งฮะที่เขาติดพัดลมล้อมรอบอาคารด้านนอกของโรงเรียนเลยฮะหลายคนบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันคือนวัตกรรมเมืองไทยหรือเปล่านะฮะ นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นภาพนะฮะที่เพจหมาเฝ้าบ้านโพสต์ภาพหน้าอาคารอเนกประสงค์หลังใหม่ของโรงเรียนกระดิ่งทองเทศบาล2ฮะตำบลสะคูอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดคุณผู้ชมฮะเหมือนในโพสต์เลยพัดลมเน้นๆ72ตัวรายรอบอาคารแบบนี้เลยฮะ
โอ้โฮ
บ้านพี่ปุ้ยติดเยอะขนาดนี้ไหมครับ
<chuckles>
ไม่ขนาดนี้นะ
ถึงจะร้อนแต่ก็ไม่ติดเยอะขนาดนี้นะ
ครับนั่นเลยฮะแล้วเขาบอกว่าเฉพาะค่าพัดลมเนี่ยฮะเชื่อไหมฮะคุณผู้ชมค่าพัดลม 100,000 บาทนะฮะ
โอ้โฮ
โดยเป็นพัดลมขนาด16นิ้ววันนี้ฮะผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีได้ลงพื้นที่โรงเรียนกระดิ่งทองแล้วนะครับพบว่าเป็นอาคารอเนกประสงค์หลังใหญ่นะฮะอาจจะเพราะหลังใหญ่ติดเยอะนิดนึงนะ
อืม
ค่ะ
ครับซึ่งก่อสร้างยังไม่เสร็จอยู่ระหว่างทาสีครับจากการสำรวจเนี่ยพบว่ามีการติดพัดลมไปแล้วนะฮะเหมือนในภาพทั้งหมด69ตัวคือที่ระเบียงนะฮะด้านนอกทิศเหนือ29ตัวแล้วก็ระเบียงเพดานด้านนอกอาคารทิศใต้อีก29ตัวส่วนในอาคารนะฮะติดตามห้องน้ำอีก2ตัวแล้วก็ห้องแต่งตัวนักแสดง2ห้อง8ตัวรวมถึงห้องควบคุมเสียง1ตัวรวมทั้งหมด69ตัวอีก3ตัวยังไม่ติด
อืม
คือ
สงสัยรอติดฮะ
นิดหนึ่งนะคุณปอนคุณต้น
ครับ
ครับ
คือดิฉันสังเกตว่าในอาคารเนี่ยไม่ติดติดน้อยมากแต่ไปติดนอกอาคารใช่ไหมคะเออทำไมไปติดข้างนอก
ไปติดข้างนอกนั่นนะสิฮะ อาจจะการลมร้อนที่เข้ามา
เคยเห็นไหมแบบตามห้างที่มันจะมีไอ้ลมที่กันไว้อะตอนเข้าอาจจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
อ๋อ อ๋ออาจจะเป็น
หรือการแมลงหรือเปล่า
เออ
หรือเป็นการระบายลมเทคนิคอะไรของเขาพิเศษอย่างงี้เนาะ
เออ
นั่นแหละฮะแล้วแต่จะคิดฮะซึ่งวันนี้ครับก็ได้เดินไปทางผู้สื่อข่าวก็ได้เดินไปดูพร้อมกับถ่ายภาพนะฮะแล้วก็หลายคนก็สงสัยว่าทำไมจะมีการติดตั้งพัดลมนอกอาคารถี่ขนาดนี้เหมือนที่พี่ปุ้ยสงสัยเลยล่าสุดครับทางด้านของสิบเอกลำพันธ์เศรษโถปลัดเทศบาลตำบลสุวรรณภูมิครับได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเป็นการเข้าใจผิดนะครับของบริษัทรับเหมาก่อสร้างจึงติดตั้งพัดลมที่เป็นไปตามนี้ฮะคือมันเป็นไปตามความที่เขาน่าจะเป็นคือเขาคาดการเอาเองเฉยๆของ
เออเราก็ไม่รู้ ค่ะ ค่ะ
อืม
อ้าว
บริษัทรับเหมาก่อสร้าง
ค่ะ
และทีนี้เมื่อติดไปแล้วนะฮะตนเนี่ยก็ได้มีการสั่งให้รื้อออกแล้วขณะนี้เนี่ยผู้รับเหมากำลังรื้ออยู่นะฮะแล้วก็รอให้คณะกรรมการตรวจ เนี่ยมาตรวจสอบวัสดุอุปกรณ์ก่อนว่าถูกต้องหรือไม่แล้วจึงจะชี้จุดติดตั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งให้ถูกต้องฮะ
อืม
ก่อนที่ว่าไปเบิก
เพราะว่าแต่ละคนเขาแบ่งงานพวกสีต่างหากพวกพื้นต่างหาก
ก็เขาเอามาพอส่งหนังสือปุ๊บ
เออ
นายกก็ไม่อยู่เพราะว่าไปประชุม
ครับ
ยังไม่ได้
เกษียณหนังสือเลย
เสียงหนังสือผู้รับจ้างเขารีบเขามารีบคือจะว่าไงทำไมยังไงล่ะ
เออ เออ
คือเห็นไปก่อนน่ะ
เออเขาเลยทำไปก่อน
ครับเขาทำไปก่อนแต่เขาไม่ได้ดูว่า
เออเออเออ
โดยวิสัยอ่ะมันก็ต้องติดข้างใน
เออ
คือในแบบอ่ะเขาไม่ได้บอกว่า
ครับครับ
ติดตรงไหน
ติดในหรือนอกเออ
ติดตรงไหนแต่คำว่าติดตรงไหนคือโดยวิสัยมันต้องติดข้างใน
ครับครับให้ช่างเทศบาลมาดู
ช่างควบคุมงานกับกรรมการตรวจรับงานจ้างเนี่ยเขาจะมากำหนดจุดเพราะว่าในแบบเนี่ยเขาบอกว่า
ช่างควบคุมงานมาดูอีก อ๋อ
เป็นหน้าที่ของช่างควบคุมงานจะเป็นผู้กำหนดจุดให้ติดแต่มันยังไม่ถึงขั้นตอน
เออเออเออครับครับ อ๋อ
อยากจะเห็นหน้าช่างที่ติดเหมือนกันนะครับอยากจะฟังจากปากจริงๆว่าไปดูงานที่ไหนมา
เออ
ล่าสุดเนี่ยผู้สื่อข่าวลงไปอีกรอบนึงปรากฏพัดลมถูกถอดออกหมดแล้วแล้วก็เอาไปเก็บในโรงเก็บแต่ปรากฏว่าไอ้กุญแจเนี่ยมันอยู่กับผู้รับเหมาไม่สามารถที่จะเข้าไปได้เดี๋ยวปปช.กับสตง.จะเข้าไปตรวจสอบต่อผู้บริหารก็บอกก็มันเป็นความผิดพลาดของผู้รับเหมาไงที่เขาจะรีบติดตั้งให้เสร็จเพื่อที่จะมาเบิกจ่ายเงินโดยไม่มาปรึกษาก่อนแล้วยืนยันว่าไม่มีการทุจริตงบประมาณทั้งหมดที่จัดทำอาคารอเนกประสงค์เนี่ย9 ล้านบาทนะครับแล้วคนที่ออกมาชี้แจงก็คือนางสาวสุวิมลสิทธิเสนเป็นเจ้าของบริษัทรับเหมาบอกว่าเขาทำงานตามแผนงานตามแบบทั้งหมดนะแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจแต่สาเหตุที่มันไปติดแบบนั้นเนี่ยอาจจะเกิดจากความเข้าใจผิดในการสื่อสารเพราะว่ามันมีช่างหลายทีมช่างทำปูนช่างทำพื้นช่างทำติดพัดลมอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนที่เป็นคนควบคุมกับการติดตั้งพัดลมก็คือฝ่ายวิศวกรแต่อาจจะสื่อสารกันไม่เข้าใจและวิศวกรเนี่ยยังไม่ได้เข้าไปตรวจงานเลยแต่มันเป็นข่าวก่อนส่วนเรื่องที่คนบอกว่ารีบติดตั้งงานให้เสร็จเพื่อเบิกจ่ายเงินเนี่ยไม่จริงเพราะยังต้องเบิกอีกหลายงวดครับ
ต้องติดสำหรับอาคารที่มีเพดาน แต่ตรงนี้ก็คืออาคารไม่ได้มีเพดาน ช่างเขาเลยเข้าใจว่าตรงไหนที่มีเพดานเขาก็ติดไปอะไรประมาณนี้ค่ะ สังเกตได้ไหมคะว่าพัดลม 72 ตัวเนี่ย ถ้าเราไม่ติดเนี่ย ไม่มีใครเห็นนะคะ ถ้าคนจะทุจริตจริงๆอ่ะจะติดทำไมอ่ะหนูเอาไปซ่อนดีกว่าไหมใช่ไหมคะหนูไม่ซื้อมาเลยเนี่ยหนูเก็บเงินไว้จะดีกว่าไหมคะ คือเรื่องนั้นไม่มีอยู่แล้วค่ะหนูก็คนสัจจะคนหนึ่งเหมือนกันไม่ที่จะมาทุจริตอะไรของหลวงหรอกค่ะ ก็คือต้องติด
คุณสุวิมลบอกแล้วตอนนี้ถอดเรียบร้อยเดี๋ยวรอไปคุยกันให้ชัดเจนก่อนแล้วติดใหม่ทีเดียวแต่ว่าไอ้จุดที่ถอดมาแล้วเนี่ยมันก็เป็นรอยน็อตรอยตะปูดิ
เออ
ใช่ แล้วช่างไม่เอ๊ะบ้างเลยเหรอติดถี่ขนาดนี้ขนาดเราไม่ใช่ช่างเรายังเอ๊ะเลยอะนะคะ
นั่นน่ะสิฮะ